สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลลูกสาวพามาเดินช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่มาเดินช็อปเมื่อกี้เข้าห้างไปแล้ว
อ่า ลบหนึ่ง
มาเดินห้างนะคะ เอฟ ซี แม่สวยแท้
เห็นไหมปิดงอกเห็นไหม
เออ ปิดงอกไว้ว่าหาหน้าสวย หน้ายาวแท้
เห็นไหมล่ะ
โอ
ทำให้ดีๆก็ได้ดูเป็นคนดีเป็นคนดูดีขึ้นมาเลย
้ ฮะเป็นเป็นอะไรนะ
เป็นคนดี
เป็นคนดีอ่ะ
เป็นคนดี
ตรงนี้ไม่เป็นคนดีเหรอลูก
ไม่ค่อยคือดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยเนาะ แม่เอาแมสออกมั่งลูก ดึกไปไหนก็ยังใส่แมสอยู่ ลูกสาวยายเดินอยู่ข้างหลัง เขาแต่งให้แม่นั่นนี่ เขาอยากให้แม่สวยไม่อยากให้แม่แก่ พามาเดินเด้อพี่น้องเอ้ย หนายายเต็มจอเลยเลยนี่
นี่คือไปมา
วันนี้เขาพามาเที่ยวห้าง ลูกสาวพามายางห่าง ค่าซื้อเสื้อผ้าไปมา แต่ยายซื้อไปแล้วหลายโตแล้วเด้อ
ไม่ใช่รู้สึกได้เลย มีแต่แบรนด์เลย
มีแต่แบรนด์เนมบ่ แบรนด์เนมหรือแบรนด์เนม
ไม่อยากซื้อแบบนี้
ไม่ต้องซื้อก็อย่าไปต้องซื้อ
ให้ดูหน้าเล็ก
หน้ายาวเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าเนี่ยน้องออกก็ไม่เห็น
โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากให้แม่งามเด้ เอฟ ซี เลย
สวยเนาะ
สวย ลูกสาวพามาเดินแล้วจ้า ลูกสาวออกมาแล้วตอนนี้ ไหนสวย
นี่สวยนี่เห็นไหมผมสวยเห็นไหมดู
ถ้าลูกเอา
ดูหน้าหวานดูหน้าสวย
ถ้าลูกเอาแมสออกลูกยิ่งจะสวย
ไม่ไม่สวย คนไม่สวยสวยสู้แม่ไม่ได้นะ
สวย โอ้โห มีแต่คนว่าลูกแม่สวยที่ตาไอ้นี่เห็นไหมตาโตมเหมือนฝรั่งเลยดูดูตา เป็นฝรั่งเหรอลูก ฮะ
ดูวันนี้ใส่ชุด
ฮะ ธรรมดา ธรรมดาเป็นคนมาแบบสบาย